สวัสดี อยู่คนเดียวรู้สึกแปลกๆสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการ Luck&Vee Show วันนี้เราอยู่ในครัวเดี๋ยวเราจะมาทำอาหารให้วันเกิดพี่วีกันค่ะ หันกล้องหันกล้องตามหันกล้องตาม คือ อยู่ไหนเนี่ย เนาะ มันเป็นเมนูง่ายๆที่ทุกคนสามารถทำได้ในเวลาว่าง มันอาจจะดูไม่ค่อยน่ากินแต่ว่าอร่อย 100% แน่นอนค่ะ
จะทำไปไหนเหรอคะ
เดี๋ยวต้องเอาไปละลายก่อน
เออมันเลยจะเสร็จเนี่ยแหละ
ไม่ขอมีดหน่อย เดี๋ยวโอ้ยช่างมัน
เออทำข้าวแบบนี้เนี่ยนะ ให้ช่วยไหมไม่เนี่ย
ต้องวันเกิดพี่วี
เอาเข็ง
ก็ว่างั้นโอ้ย
ใช้มีดอันนั้นแหละ
อุ้ยแต่ละอย่าง น่ากลัวทั้งนั้นโอ้ยช่างมันเถอะใช้สักอันนึง
โอ้โหมีดเมื่อกี้ดีกว่าเยอะ
ทำไมอ่ะ
ใช้เข่งด้วยสิ มีสีเขียวอ่ะ
เดี๋ยวพี่ไม่ต้องพูดนะขี้เกียจตัดเสียง
พอมันดมอันนั้นไงมันดูของเดือเอ้ยอันนี้ไงเข้าใจไหม
อะไร
ดูเหมือนไม่ค่อยได้อันนี้อ่ะเข้าใจไหมเลย
โอเค เขียงก็เขียง ไม่จะออกเนี่ยอีกสามชาติเนาะ พี่มาทำให้หน่อย <laughs> มาช่วยน้อง มาช่วยน้องหั่นหน่อย หั่นให้ออกเสร็จแล้วก็เดี๋ยวน้องจะถือมีดอีกทีนึงแล้วก็ตัดต่อว่าน้องหั่นเสร็จแล้ว ไม่ชอบทำอะไรเสียงเป็นดัง นะไม่ชอบเลย
เออมีหมอด้วยเหรอ
เดี๋ยวละ โอเคหลบหลบหลบ
อีกอันหนึ่งจะ
โอเคเอาชาม
อีกอันหนึ่งจะตามไหม
ตัดพี่วีเดี๋ยว
เดี๋ยวตกลงมาเต็มนะ
คือ
พี่เสียวมากเลยมาทำตรงนี้ได้ไหมเดี๋ยวตัวกลัวตกลงมา
ว่างั้นกลัวพี่กระเด็น
เปิดไฟตรงนี้ด้วย ข้างบนตรงเนี้ยจะได้ตรง แล้วก็บนเนี่ย ทำไมเมื่อกี้คีไม่ออนเนี่ย
โอเคชามแรกเอาไปอุ่นก่อน โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวเสียดาว
ก็พี่บอกให้ทำอย่างนั้น
ต้องค่อยๆทำของพี่เวีย อ๋อมาดูกล้องสิมาดูกล้องสิทำไมขากล้องมันเบี้ยว อ๋อ เออน่ารักไม่สนิทไม่แน่หรอ มาทำไม่แน่ใช่ไหมเนี่ย นิดเดียวจะไหลได้ยังไงนี่ พี่ทำไหม
อ๋อไม่ใช่ตัวโอเคช่วยทำ จากนั้นเราต้องไปหยิบชามอีกชามหนึ่ง
เราที่ทำเนี่ย
อีกชามหนึ่งไง เอาชามที่มันใหญ่กว่านั้นอะ คือใส่ท้องสองถ้วยรวมกัน อันนั้นเอาไว้ถ้วยอุ่นเฉยๆ เห็นวะเนี่ย
เล็กๆด้วยเหรอเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวมันจะละลาย
ละลายแล้วมันก็มาไปไล่
โอเคมา
ทำซ้ำอีกชามหนึ่ง
ทำบิงซูนะจ๊ะ
พี่วีไม่ได้ออกกล้องนะสุดท้ายนะต้องไปตัดต่อพี่วีออกนะ
โอเค
เดี๋ยวนะขอดูดน้ำเข้าไปให้หมดเลยนะ
เออ แต่ก็เห็นกันสิ
ตัดต่อออก
แต่ก็ทำอะไรอีก
คือตอนที่พี่วีเต้นเนาะพูดตรงๆเลยนะ คือเวลาพี่วีเต้นเนี่ย พี่ไม่ดูคนข้างๆเลยฉันสักแต่ฉันจะเต้นอย่างนี้ ฉันเต้นอย่างนี้
ก็พี่ก็ไม่ได้วางคนบอกเวลาที่ไม่ให้ดูกลางอ่ะพี่ก็ไม่ได้ดูนะสิ
ไม่พี่วีคือพี่วีต้องดูคนข้างๆหน่อยนึงเปลี่ยนท่าตาไม่ใช่แบบตัวแข็งแล้วก็จะฉันเต้นของฉันฉันไม่ดูคนอื่นไงไม่ใช่ แช่แบบนึง
อุ้ยสีอันนี้สวยนะ
อย่าเข้ามาเดี๋ยวเข้ากล้อง
พี่ชอบ อ๋อมีขนมปังด้วย
ใส่หรอไม่เอา
ไม่เหรอ
ไม่เอา มันละลายยาก เอากล้องเข้ามาใกล้ๆน้องหน่อย
จิ้มจิ้มแบบนี้เลยเหรอ
ใช่จิ้มอย่างนี้
มองกล้องด้วยสิ ยกขึ้นมาด้วยสิ อี ไปล้างด้วย
รู้ มารวมกัน ต้องชาม
รวมกันนะแล้วจะกินถ้วยเดียวกันใช่ไหมเนี่ย
ใช่
น่าจะลง YouTube ใช่ไหม
ใช่ แบบรวมกันแล้วทำเหมือนกับเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วก็สุดท้ายมาแบ่งชามกันทีหลังอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
จะกินรวมกันอร่อยกว่าเนาะ
อะไรแต่ว่าคงไม่ให้ไง
นาก็ไม่รู้เหมือนกันเขากลัวอะไร
โอ้ยเขากลัวน้ำลาย
สวยขึ้นนะ ตกแต่งให้สวยงาม พี่วีชอบกินซีเรียลเนาะ
หัวของหัวจมูกขี้เลย แล้วจะกำลังลงไหมเนี่ย
รับประกันความอร่อย พี่ เดี๋ยวค่อยมาเก็บกวาดทีหลัง
โอ้โหเดี๋ยวมาม่ามาป้ามาให้นิดเดียวเหรอ ใส่นิดเดียวนะ
ดูหมดแล้ว ก็ได้ มีอะไรตกแต่งนิดนึงอ่ะคือมีกล้วย2 ชิ้นนะคะ
มองนิดเดียวเหรอ พอแล้วมั้ง ใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวมาม่าตกใจ อันนี้จะลง YouTube เนี่ยนะ เสร็จหรือยังเนี่ย
เหมือนคนบ้าทำอาหารไม่เป็น ไม่เสร็จ
อาหารสุดบ้าบอนะคะต้องพูดแบบนี้มากกว่าเขาจะได้งงเอ๊ะอาหารสุดบ้าบอ
เออ
เดี๋ยวไม่ลง
หมดแล้ว
ดู
<laughs> มันไม่ไหลมันหมดเกลี้ยงเลย
พอแล้วแหละ
เออยัดเข้าไปเหมือนเดิม เทนมเข้าไปเพิ่ม ใครอยากกินอาหารประหลาดประหลาดมาที่เรา
เทนมด้วยโอ้โห เทนมด้วยซีเรียสนิดเดียว
โอเค ไปหาพี่วีกันเลยค่ะ ไปกัน ไป ทำความสะอาดก่อน แช่ตู้เย็นไว้2 นาที แช่ไว้นิดนึง แล้วก็ทำความสะอาด จะไปกันไหมคะ
พบกับน้องรักและพี่วีได้ใน Luck&Vee Show